ไปถึงยิมแล้ว วางแผนเล่นมาอย่างดี แต่ดันเครื่องเต็มหมด คนแม่งเต็มยิมเลย ไม่มีเครื่องจะเล่น จะแก้ปัญหานี้ยังไงดี วันนี้ Physique Hero มีคำตอบครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับ Physique Hero นะครับ ผมอาจารย์หนึ่งนะครับ วันนี้ปัญหาที่เราจะมาคุยกันเนี่ย คือปัญหาที่หลายๆคนเนี่ย ก็ต้องเคยเจอแหละในยิมนะครับ คือวางแผนการเล่นมาอย่างดีแล้ววันนี้ว่าเราจะมาซ้อมอะไรบ้าง เช่นซ้อมอกหรือซ้อมหลังหรือซ้อมไหล่นะครับ หรือซ้อมขา แต่พอมาเห็นคนในยิมแล้วโอ้โหท้อแท้เลยครับ คนเยอะมาก เครื่องที่เราตั้งใจเล่นก็เต็ม เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง วันนี้ผมมี guideline หรือแนวทางนะครับ ในการแก้ปัญหานี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าปัญหานี้ผมก็เคยเจอ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ คือมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการเข้ายิมมันเป็นเทรนด์ที่หลายๆ คนก็ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็ค่า member สมัยนี้ของยิมมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ คนก็สมัครกันเยอะแยะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นยิมที่ค่าสมัครรายเดือนมันถูกเนี่ย หรือว่าค่าบริการมันถูก แน่นอนคนใช้บริการกันเยอะแน่นอน ถ้าไปแล้วเครื่องมันเต็มทำยังไง ผมมีแนวทางมาให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆพอเห็นเครื่องเต็มปุ๊บเนี่ย คิดก่อนเลยว่าวันนี้กล้ามเนื้อที่เราจะเล่นคืออะไร สมมุตินะครับ เราวางแผนมาจะเล่นอกใช่ไหม คิดต่อไปเลยว่า part ไหนของอกที่เราจะเล่นเป็นท่าแรก เช่น อย่างตัวผมเองผมจะเล่นอกบนเป็นท่าแรกเนาะ อกบนเพราะว่าเมื่อก่อนด้อยอกบนมาก ก็จะเล่นอกบนเป็นท่าแรกเลย ทีนี้พอเราไปปุ๊บสมมุตินะเพื่อนๆตั้งใจจะเล่นmachine เพื่อนๆตั้งใจจะเล่น Smith Machine นะครับ incline bench press กับ Smith Machine ใช่ไหม แต่แน่นอน Smith Machine เป็นเครื่องอุปกรณ์ที่มักจะเต็มเสมอ ได้รับความนิยม เพราะว่ามันปลอดภัยในการเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีคน save ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิด machine อย่างสมิธมันเต็มทำยังไงครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่า การไปเล่นหรือการไปซ้อมในยิมเนี่ย ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องเล่นเครื่องอะไรนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราต้องบริหารกล้ามเนื้อมัดใด กล้ามเนื้อมัดนั้นด้วยท่าอะไร เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเข้าใจประเด็นผิดว่า วันนี้ฉันตั้งใจจะมาเล่นสมิธฉันก็ต้องได้เล่นสมิธวันนี้ฉันตั้งใจจะมาเล่นดัมเบล ก็ต้องได้เล่นดัมเบล วันนี้ฉันตั้งใจจะมาเล่นเครื่องอะไรมันต้องไม่ใช่ครับ ประเด็นคือเล่นกล้ามเนื้อมัดไหนก่อนถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าข้อแรกเราต้องเล่นกล้ามเนื้อมัดไหน เล่นอกบน ข้อ 2 เราจะเล่นท่าอะไรครับ incline ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมิธมันเต็มให้เพื่อนๆไปดูดัมเบลเลยครับ incline dumbbell bench press ก็เล่นได้อกบนเหมือนกัน ถ้าดัมเบลเต็มไปใช้ บาร์เบลเลยครับ บาร์เบลก็ได้ครับ แล้วถ้าบาร์เบลเต็มอีก ไปนู่นเลยครับ machine ครับที่ไม่ใช่สมิธนะครับ เป็น machine ที่มัน เป็นที่จับอย่างนี้นะครับ แล้วก็นั่งตัวตรงอย่างนี้ที่จับแล้วก็ปรับเบาะให้ดี โดยที่จับเนี่ย แกนของที่จับจะต้องชี้มาที่อกบน แล้วก็นั่งดันอกบนไปเลยครับ ซึ่ง ตรงนี้มันจะทำให้เพื่อนๆมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ที่ผมบอกไปเมื่อกี้อย่างน้อยก็ 4 อย่างแล้ว 1 Smith machine 2 ดัมเบล 3 บาร์เบล 4 machine ที่เป็นตัวนั่งและดันอกบนนะครับ ถ้ามันไม่ได้อีกผมมีตัวเลือกที่ 5 ครับ เคเบิลครับพี่น้อง คือเอามานั่งนะครับ ปรับเป็นเบาะ incline เสร็จ เอาเคเบิลมาครับสองข้าง ดึงเข้ามาหาตัวแล้วดันขึ้นอย่างนี้ครับ เป็นอกบนครับ incline เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น วิธีการแก้ไขอย่างแรกที่ผม guideline นะครับ ก็คือตั้งคำถามให้ถูกก่อนครับ ว่าวันนี้เราจะเล่นกล้ามเนื้อมัดไหนเล่นท่าอะไร อย่าไปตั้งคำถามผิดว่าเราจะเล่นเครื่องอะไรนะครับ อันนี้ประการแรกนะครับ ประการที่ 2 เราต้องมีท่าเล่นหรืออุปกรณ์ที่เราสามารถมาใช้ในการเล่นท่านั้นๆ ที่เราตั้งใจเล่นเนี่ยได้มากกว่าหนึ่งอุปกรณ์เสมอครับในทุกๆท่า คือเมื่อก่อนอ่ะผมตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมวะ คือเราจะเล่นอกบนเนี่ยทำไมเรา เล่นแค่ดัมเบลไม่ได้ ซ้อมแต่ดัมเบลไม่ได้ท่าอื่นเราไม่สนอุปกรณ์อื่นเราไม่สนเลย เพราะเราตั้งใจจะมาเล่นดัมเบล แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเจอปัญหาเรื่องยิมเต็ม คนเยอะอุปกรณ์ไม่ว่าง มันทำให้ผมตระหนักได้หรือคิดได้เลยว่า การที่เรามี ความรู้เกี่ยวกับ การเล่นหลาย ๆ อุปกรณ์ หรือเราเคยซ้อมมาแล้ว เราเคยซ้อมทั้ง Smith machine เราเคยซ้อมทั้งดัมเบล เราเคยซ้อมทั้งบาร์เบล เราเคยซ้อมทั้ง machine ที่นั่งดัน incline เนี่ย การที่เราเคยซ้อมไว้หลาย ๆ อุปกรณ์นะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากเมื่อเราต้องเจอปัญหาอุปกรณ์เต็ม เพราะฉะนั้น guideline ที่ 2 ของผมก็คือ ต่อให้เครื่องไม่เต็ม ก็พยายามฝึกซ้อมหรือเล่นหลาย ๆ อุปกรณ์เอาไว้นะครับ เช่น อาทิตย์นี้เราเล่นดัมเบล incline อาทิตย์หน้าลองเล่นบาร์เบล incline ครับ อาทิตย์ต่อไปเล่น Smith machine incline อาทิตย์ต่อไปเล่นไอตัว machine นั่ง incline ครับ เพราะฉะนั้น guideline ผมที่ 2 ก็คือทำตัวเองให้มันมีความหลากหลายในอุปกรณ์ไว้ คุณจะแก้ปัญหานี้ได้ง่ายครับ ประการที่ 3 ครับ ผมไกด์ว่า คือถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะมาเล่น อกบน แต่มันเต็มหมดเลย ขนาดเมื่อกี้ผมให้ทางเลือกไว้ 5 อย่างนะ แต่ 5 อย่างมันเต็มหมดเลย คือ Smith machine ก็เต็มดัมเบลก็เต็มบาร์เบลก็เต็ม machine sit incline ก็เต็ม เคเบิลแม่งก็เต็มอีก ผมเสนอทางเลือก guideline ที่ 3 ครับ คือ ลำดับ กล้ามเนื้อใหม่เลยครับ คือแทนที่เราจะมาเล่นอกบนก่อนใช่ไหมเราไปเล่นอกกลางก่อนก็ได้ แล้วก็ดูอุปกรณ์ทั้ง 5 อย่างเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่ไม่เต็มมากขึ้นนะครับ หมายถึงว่าอุปกรณ์ของอกบน 5 อย่างมันเต็มหมด เราลงมาดูอกกลางก่อนไหม อกกลางนะครับ Smith machine ดัมเบล บาร์เบล ที่สามารถเล่นท่า bench press ได้นะครับ flat bench press นะครับ ไปดู machine นะที่เล่น bench press ได้ หรือแม้กระทั่งเคเบิลเองปรับเบาะให้มันเล่นแบบดึงขึ้นมาตรงๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ เพราะฉะนั้น guideline ที่ 3 ผมสรุปว่า ให้ลำดับมัดกล้ามเนื้อใหม่เลยนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งรอครับ คือการที่เครื่องเต็มเนี่ย แล้วคุณไปนั่งรอเขาอย่างเงี้ย หรือกดดันเขาอย่างเงี้ย เสียเวลาเปล่าครับ มันดู เหมือนคนเล่นไม่เป็นอะ ดูเหมือนคนแบบ เล่น weight ไม่เป็นอะพูดง่ายๆเพราะว่าคุณต้องรู้นะครับ ว่าคุณจะเล่นกล้ามเนื้อมัดไหนท่าอะไร ส่วนอุปกรณ์อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไปเลือกได้ทีหลังครับ เพราะฉะนั้น guideline ที่ 3 คือ ลำดับมัดกล้ามใหม่หมดเลยนะครับ ว่าเราจะเล่นอะไรก่อนหลัง อกบนอกกลางอกล่าง อกในนะครับ เอาเครื่องที่ว่างมาเป็นอันดับแรก เอาอุปกรณ์ที่ว่างมาเป็นอันดับแรก แล้วเราเริ่มต้นจากมัดนั้นนะครับ guideline ที่ 4 ครับทำแม่ง10อย่าง เอาอกล่างอีกด้วยอะอกล่างเราเล่นอกล่างก่อนก็ได้ว่า5อุปกรณ์เต็มหมดเลยเหมือนกัน ผมแนะนำ guideline ที่ 4 นะครับ เปลี่ยนเวลาเล่นเลยครับ ยิมเนี่ยหลายยิมมันเปิด 9 โมงนะครับ หรือ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเนี่ย คุณเปลี่ยนเวลาเล่นเลยครับ หาเวลาที่คนน้อยๆไปนะครับ แล้วมันจะสบายใจขึ้นเยอะเลยครับ แก้ปัญหาได้ด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณเปลี่ยนเวลาไม่ได้จริงๆโหยจานหนึ่ง เวลามันก็รัดตัว มีการมีงานทำจะมาให้เปลี่ยนเวลายก weight มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ผมมีทางเลือกที่ 5 ให้เลยครับ เปลี่ยนเวลาเล่นไม่ได้ เปลี่ยนยิมแม่งเลยครับ จบ คือถ้าในพื้นที่ของคุณที่คุณอยู่อ่ะมันมียิมมากกว่า 1 ยิม แล้วก็ค่าบริการเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ค่าสมาชิกมันใกล้เคียงกัน คุณภาพอุปกรณ์ใกล้เคียงกัน ก็เปลี่ยนยิมสิครับ มันไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเล่นยิมนี้กล้ามถึงจะโต เล่นยิมนู้นกล้ามไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้น 5 guideline นี้ครับ ในเวลาที่อุปกรณ์เต็มนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีกล้ามกันทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ